ในสังคมการทำงานในยุคปัจจุบันมันไม่ง่ายเลยนะคะ ที่เราจะทำให้ใครสักคนชอบเรา เห็นด้วยกับเรา หรือว่าจดจำเราได้ เพราะว่าทุกการทำงานปัจจุบันมันอยู่ที่การแข่งขันกันซะมากกว่า หรือบางคนทำอะไรแต่ละอย่างก็เต็มไปด้วยสายตาของคนที่คอยจ้องจะจับผิดอยู่ตลอดเวลา แต่คุณรู้ไหมคะ ว่าถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่สามารถที่จะเข้าใจหลักจิตวิทยามนุษย์ คุณเองจะสามารถควบคุมพฤติกรรมเหล่านั้นของบุคคลที่อยู่รอบตัวคุณได้ โดยที่เขาเองก็ไม่รู้ตัวเลยค่ะ เพราะฉะนั้นเราลองมาดูนะคะว่าวิธีการต่างๆเหล่านี้จะทำให้คุณอยู่เหนือกว่าบุคคลเหล่านั้นได้ยังไงบ้างค่ะ ข้อที่ 1 การเลียนแบบท่าทาง เมื่อคุณจะต้องเริ่มต้นการทำงานแล้ว มันเป็นไปไม่ได้เลยที่จะหนีจากการพูดคุยเจรจา ต่อรองเพื่อให้คุณได้ผลลัพธ์ที่คุณต้องการ แต่ไม่ว่าสิ่งที่คุณต้องการจะเป็นการยินยอม การอนุมัติ หรือว่าการขอให้งานของคุณผ่านไปด้วยดี วิธีการที่จะทำให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดแล้วก็ง่ายแสนง่าย นั่นก็คือคุณจะต้องสังเกตดูท่าทางหรือว่าการแสดงออกของคนที่คุณกำลังจะไปขอให้เขาอนุมัติงานให้คุณค่ะ ไม่ว่าจะเป็นท่ายืน ตำแหน่งการวางแขน ขา การขยับของกล้ามเนื้อใบหน้า หรือการหมุนศีรษะไปทางซ้ายทางขวา สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ คุณต้องค่อยๆเลียนแบบเขาแบบแนบเนียน ไม่ใช่พอเขาเปลี่ยนมานั่งไขว่ห้างคุณก็ไขว่ห้างทันที เขาหันหน้าไปทางซ้ายคุณก็หันซ้ายทันที ถ้าแบบนั้นมันจะเป็นเหมือนการล้อเลียนมากกว่านะคะ คุณก็ต้องค่อยๆทำแบบที่ไม่ให้เขาจับได้ คุณรู้ไหมคะว่าสิ่งสำคัญของเทคนิคนี้ มันคือหลังจากที่คุณจับจุดท่าทางของเขาได้แล้ว ให้คุณรอสักนิดนึง อาจจะสัก 30 หรือ 60 วินาที แล้วคุณค่อยๆทำท่าทางของเขาอย่างลื่นไหลค่ะ แต่อย่ามากจนเกินไปจนเขาจับได้ ตามหลักจิตวิทยาแล้วเขาบอกว่า เมื่อคุณชอบใคร คุณจะเผลอทำตามเขาโดยที่คุณไม่รู้ตัว และเคล็ดลับนี้แหละค่ะ ที่เป็นการกลับหักมุมเข้ามาที่มุมมองว่า จากการที่คุณสังเกตว่าเขาชอบคุณหรือเปล่า เป็นการสร้างความประทับใจให้เขารู้สึกแทนคุณนั่นเองค่ะ คือให้ความรู้สึกนั้นเกิดสลับกัน การที่คุณเลียนแบบท่าทางของเขา เขาจะรู้สึกว่าคุณเองมีความคล้ายคลึงกับเขา มันจะสร้างความประทับใจโดยที่เขาเองไม่รู้ตัวเลยค่ะ แต่อย่าลืมว่าคุณต้องทำแบบเนียนๆนะคะ ข้อที่2ค่ะ คุณต้องหยุดเพื่อที่จะเรียกร้องความสนใจ ในการอภิปรายการบรรยายการนำเสนอ เราทุกคนจะต้องได้รับความสนใจเพื่อให้ตัวเองถูกจดจำอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าเทคนิคที่ง่ายที่สุดที่คุณจะต้องรู้จังหวะ ว่าคุณจะต้องใช้ให้มันถูกที่ถูกเวลา คุณควรจะรู้จักหยุด หยุดในเวลาที่ต้องถูกต้องเหมาะสมด้วยนะคะ อย่างเช่น การที่คุณจะบรรยาย หรือว่าเล่าเรื่อง หรือว่านำเสนอรายงาน หรือว่าเรื่องที่มันสำคัญสำคัญ การที่กำลังจะเข้าสู่ห้วงที่สำคัญ คุณควรจะเว้นจังหวะ หยุดเพื่อให้เขาสนใจในเรื่องที่คุณกำลังจะเล่าอยู่ค่ะ การหยุดในจังหวะที่ถูกต้อง มันจะสร้างผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่เลยทีเดียวนะคะ การหยุดเช่นนี้จะทำให้คุณดึงความสนใจของทุกคนให้มาอยู่ที่คุณอีกครั้ง แต่ว่าเคล็ดลับข้อนี้ก็ยังจะต้องพึ่งพาอาศัยปัจจัยในการนำเสนอที่ดีด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้โทนเสียง การนำเสนอ การที่คุณใช้เสียงพอดี ไม่ดังเกินไป ไม่เบาเกินไป พูดไม่เร็วมาก แต่ก็ไม่ได้ช้าเกินไป องค์ประกอบทุกอย่างต้องสนับสนุนคุณด้วย และแน่นอนค่ะ สิ่งเหล่านี้จะช่วยยกความภูมิฐานให้คุณดูน่าเกรงขาม และคุณจะดูมีอำนาจในการเป็นต่อในงานนั้นๆขึ้นมาทันทีเลยค่ะ ข้อ 3 เป็นคนแรกหรือคนสุดท้าย ในการสร้างภาพจำเคล็ดลับง่ายๆในการทำให้คนคนนั้น หรือว่าทำให้บุคคลอื่นเขาจดจำคุณก็คือ คุณจะต้องเป็นคนแรก แต่ถ้าคุณไม่ได้เป็นคนแรก คุณก็จะต้องเป็นคนสุดท้ายที่เขาได้พบเจอค่ะ หากคุณได้เข้าร่วมการสัมภาษณ์งาน แล้วเขาไม่ได้กำหนดคิวให้คุณแล้วก็ พยายามที่จะไปเพื่อให้ถึงก่อนเวลา เพื่อคุณจะได้คิวเพื่อที่จะสัมภาษณ์เป็นคนแรก หรือไม่ถ้าเกิดว่าคุณมั่นใจว่าคุณไม่ทันที่จะเป็นคนแรกแน่ๆ คุณทำตัวยุ่งๆ เพื่อให้ตัวเองได้เป็นคนสุดท้าย มันจะเป็นการสร้างภาพจำให้แก่ผู้สัมภาษณ์ได้ดีมากค่ะ หรือพูดง่ายๆ คุณลองมองดูว่าวันที่เป็นวันสำคัญของเพื่อนคุณ หรือว่าคนสำคัญของคุณ จะเป็นวันเกิด ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนแรกที่อวยพรเขา เขาจะจดจำคุณได้ค่ะ แต่ในระหว่างวันจะมีคนมาอวยพรวันเกิดเขาเยอะแยะมากมายหลายคน แต่ถ้ามันจะหมดเวลาของวันนั้นอยู่แล้วใกล้ๆจะเที่ยงคืน แล้วคุณเป็นคนสุดท้ายที่ไปอวยพรเขา เขาก็จะจดจำคุณได้เช่นเดียวกันค่ะ ด้วยเคล็ดลับนี้แน่นอนว่าเขาเหล่านั้นจะจำคุณได้ แต่ภาพจำของพวกเขาที่มีอยู่จะดีหรือแย่ก็ขึ้นอยู่กับคุณแล้วแหละนะคะ ว่าพฤติกรรมของคุณ ความสามารถของคุณ ความคิดของคุณจะเป็นตัวกำหนดว่าคุณจะสร้างภาพจำว่าคุณจะเป็นคนแรกและคนสุดท้าย ในภาพจำที่ดีหรือภาพจำที่ไม่ดี ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับคุณเองเลยค่ะ ข้อต่อไปเปลี่ยนหนักให้เป็นเบา ในบางครั้งลางสังหรณ์ของเราก็เก่งจนน่าตกใจ มันอาจจะเตือนให้คุณรู้ว่า ในที่ประชุมบ่ายวันนั้น หัวหน้าจะต้องบ่นเรื่องงานที่คุณต้องทำแบบลวกๆส่งไปก่อน เพราะว่าคุณอาจจะทำงานนั้นไม่ทัน และในเมื่อคุณหนีไม่ได้ คุณต้องหาวิธีการจัดการให้เรื่องหนักกลายเป็นเรื่องเบาค่ะ นั่นก็คือคุณจะต้องนั่งข้างหัวหน้างานไปเลย หันไปทิศทางเดียวกันกับเขา แล้วก็พยายามทำให้เขารู้ว่า เขาสามารถที่จะคุยกับคุณได้อย่างง่ายดาย คุณต้องทำท่าทางที่นอบน้อม และพร้อมที่จะรับฟังความคิดเห็นของเขาอย่างเต็มใจ การด่าคนที่นั่งข้างๆ มันเป็นเรื่องที่น่าอึดอัดใจมากตามหลักจิตวิทยาค่ะ เพราะว่าความใกล้ชิดและการนั่งอยู่ในทิศทางเดียวกัน จะทำให้การตำหนิติเตียนเป็นเรื่องที่ทำได้อย่างไม่สะดวกเท่าใดนัก จะเกิดความอึดอัดใจขึ้นมาเล็กน้อย ยิ่งถ้าคุณเป็นคนโปรดหรือเป็นคนที่เขารู้จักนิสัยใจคอของคุณ ว่าจริงๆ คุณไม่ได้ดื้อไม่ได้หัวรั้นอะไร การที่เขาจะตำหนิติเตียนคุณที่รุนแรง จะกลายเป็นเรื่องเบาไปทันทีค่ะ แต่ว่าที่พูดแบบนี้ก็ไม่ได้ให้คุณทำงานไม่สำเร็จแล้วก็จะทำวิธีการแบบนี้บ่อยๆนะคะ หน้าที่ของคุณคือต้องทำงานของคุณให้สำเร็จ แต่ถ้าเกิดว่ากรณีฉุกเฉินที่คุณจำเป็นจะต้องใช้วิธีการนี้ คุณก็ค่อยงัดไม้เด็ดนี้ออกมาใช้นั่นเองค่ะ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่ติดตามช่อง podcast ครูเก๋สเตชันวันนี้มีมาฝากเอาไว้เท่านี้ สวัสดีค่ะ